สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่ายพิมพ์นภัทร ทิติวัฒนารัตน์เจ้าของแบรนด์ KathyGold ค่ะ
กระแอมเทรนเนอร์ KathyGold นะคะ
ค่ะ วันนี้เรานะมีสิ่งที่อยากมานำเสนอพวก ลูกค้าเรานะคะ แล้วก็ผู้ที่สนใจ KathyGold อยู่นะคะ ว่าเรามีสินค้าตัวใหม่อะไรออกมานะคะ วันนี้เรามีแท้แนว
มูสโฟมวิตามินซีพลัสค่ะ
ค่ะ เย่
เหมาะกับใครคะ
มันเหมาะกับใครคะ
เหมาะกับสาวขี้เกียจที่ชอบแต่งหน้าจัดเต็มแต่แบบขี้เกียจรีมูเวอร์เช็ดคราบเมคอัพเช็ดคราบเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นกว่าจะจบที่ขั้นตอนการล้างหน้าและบำรุงผิวนะคะ
อืม ค่ะ ต่ายเนี่ยจะบอกเลยเป็นเจ้าของแบรนด์ CEO แบรนด์ที่เป็นเรื่องเครื่องสำอางที่ต้องบอกว่ายอดแย่ที่สุด
<laughs>
แอมเขาอยู่กับต่ายเขาจะรู้ดีว่าต่ายเป็นคน
อันนี้เชื่อเลย
ต่ายเป็นโดยอาชีพแต่เมื่อก่อนแต่เป็นผู้รับเหมานะคะแล้วต่ายนิสัยคล้ายๆผู้ชายเป็นคนที่จริตไม่ใช่ผู้หญิงเลยนะคะแต่ด้วยความที่ตัวเองมีความถนัดเรื่องเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ความงามนะคะแล้วก็รู้เรื่องโครงสร้างผิวเยอะมากนะคะแต่ก็มาเป็นเจ้าของแบรนด์ฉะนั้นแต่โดยจริตเป็นคนขี้เกียจมากอันนี้เนี่ยต่ายบอกว่าเฮ้ยเรามาพัฒนาสูตรดีกว่าต่ายเป็นโรงงานเป็น OEM ผลิตอยู่แล้วต่ายก็เลยบอกเอ๊ะเราจะทำตัวไหนขายดีที่เหมาะสำหรับสาวขี้เกียจแบบต่าย คือเวลาต่ายไปกับแอมไปพาตัวแทนไปเที่ยวเมืองนอกกันคุณนายเขาจะต้องมีโทนเนอร์รีมูเวอร์คือทุกอย่างจัดเต็ม
ล้างหน้าเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะขอบอก
ใช่แต่ต่ายบอกว่าแต่รำคาญมากเลยแต่บอกขอตัวเดียวจบได้ไหมแอมแบบเอาตัวเดียวแล้วจบ ก็เลยพัฒนาออกมามันคือยังไงคะมันคือโฟมวิตามินซีพลัส
ค่ะ มี2ขนาด
มี2ขนาดนะคะจุดเด่นมันคืออะไรจุดดีของมัน
50 ml จุดเด่นคือมันเป็นมูสโฟมวิตามินซีที่ cover มากนะคะ มันมีทั้ง remover นะคะ เช็ดคราบเครื่องสิ่งอุดตันทั้งหลายแหล่10 คราบที่มันกันน้ำได้ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง antioxidant นะคะต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
anti-inflame ลดกระบวนการอักเสบของผิวนะคะผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ
อืม
ลดการเกิดสิวค่ะ
อืม
anti acne นะคะ
อืมอืม
คนที่เป็นสิวอักเสบนะคะ มันจะลด การอักเสบของผิวได้ ทำให้หัวสิวแห้งนะคะ แล้วนอกจากนั้นมันยังมีวิตามินซีพัดค่ะพี่ต่าย มันเลิศตรงนี้
ทำให้หน้ากระจ่างใสอ่อร่าเรืองๆใช่
ใช มัน cover มากบอกเลยนะคะ
นอกเหนือจากทำความสะอาดแล้วยังบำรุงผิวไปในตัวอ่ะ
ใช่
วันนี้จะขอแบรนด์ลงทุนมากนะคะ ปกติเนี่ยดิฉันไม่ค่อยออกสื่อ
อันนี้เตรียมมาเลย 10 makeup 10 makeup กันน้ำที่มันแบบว่า
นะคะ อ่ะ เล่น
มันกันน้ำได้แบบ
<laughs> สุดยอดมากๆ
คือถ้าคนเคยใช้คือจะแบบกว่าจะล้างออกอะค่ะ คือมันต้องใช้รีมูเวอร์ที่มันสลายแบบคราบหนักจริงๆอะบอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาละเลงที่ผิวหน้าพี่ต่ายกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะใช้มูสโฟมตัวเนี้ยแค่วนให้ทั่วผิวหน้าแค่นั้น แล้วก็เช็ดออกแค่นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
มาที่ตัวแรกเลยรองพื้นกระจก
อ่ะ
Mirror Face นะคะ
ขายดีที่สุดใน3โลกได้รางวัลด้วยนะคะตัวนี้
ตัวนี้ กันน้ำนะคะ
อันนี้จริงๆทาอยู่แล้วทาแทนแป้ง
ทาอยู่แล้วแต่จะให้ดูว่า
อ่าฮะ
ทาเยอะขนาดนี้มันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นโลชั่นกันแดดแต่จะขอละเลงที่หน้าพี่ต่ายนะคะ
ค่ะ ปกติเป็นของ
อันนี้
KathyGold เช่นกันเราไว้ทาผิวกายค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือ เยอะนิดนึงไม่เป็นไร
อืม
อันนี้ก็คือจะขึ้นชื่อเรื่อง โลชั่นกันแดดของ KathyGold นะคะ เนื้อมูสทาแทนแป้งได้เลยกันแดดด้วย
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น shading นะคะ เป็น shading สีๆที่กันน้ำนะคะ ทาทับลงไปเลย ให้รู้เลยว่าหนาขนาดไหน คือสาวๆจะ makeup จัดเต็มขนาดไหนนะคะมูสโฟมวิตามินซีพลัสก็เอาอยู่นะคะ อันนี้จะเป็น ปัดแก้มนะคะ อ่ะปัดสีๆแบบนี้ให้ดูกันเลยละกัน เอามือนี่แหละ
ตรงนี้ดีกว่าไหมคะนะคะ
ได้ค่ะ พี่ต่ายแบบแจกแต่งหน้าจัดเต็มเลยนะคะวันนี้ อ่ะโอเค แล้วก็อันนี้อายไลเนอร์นะคะ จะขออนุญาตเขียนที่แก้มเลยละกัน ช่วยกันละเลง
อืม
เป็นแมวไปเลยนะคะ
อืม
ให้รู้ว่ามันสลายคราบสิ่งอุดตันได้ดีขนาดไหนนี่เป็น มัสคาร่ากันน้ำนะคะ ขอโทษนะคะ ทามันไป
อืม อืม
จริงๆมูสโฟมวิตามินมีคนถามมาว่าจะกันน้ำจะทาที่ตาได้ไหมนวดวนที่ตาได้แต่อย่าลืมตานะคะ แล้วเราก็เอาสำลีชุบน้ำเช็ดแค่นั้นเอง อันนี้ลิปเนื้อ matte นะคะ ขึ้นชื่อ คือเนื้อ matte จูบไม่หลุด ทาแล้วไม่หลุดนะคะ นอกจากถูจริงๆ ใช้แรงมาก
มา
<laughs> ทาไปที่ปากครับอีกทีนึง
ครับอีกทีทาที่คางด้วยก็แล้วกันนะคะอ่ะ
โอเคจะได้ดู
หน้าผากนะอ่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียวเชียว
ลงทุนสุดฤทธิ์อ่ะ
มีเหลืออะไรอีกอันนี้เป็นกาวค่ะ สาวๆที่ ติดขนตาปลอมหรือทา
อืม
ตาข่ายตาสองชั้นนะคะ สมมติทาตรงจมูกแล้วกัน
ทาจมูก
กาวนี่แหละก็ออกได้ดีนะคะ
อ่าค่ะกาว ค่ะ
อันนี้ liner สุดๆ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการล้างออกยากมากนะคะ
อืมเละมากตีโอเคที่โกนนี้ใครเห็นลูกนี้เนี่ย
แต้มไป อันนี้คือเมจิกนะคะ จะให้ดูกันเลยว่า
อันนี้ชอบแต่ว่าพกมากเวลาเขียนงานแต่ชอบแบบมันเขียนติดแน่นทนนานนะคะชอบมากอ่ะ
เมจิกยังออก แล้วจะรู้ว่าอันนี้ยังออกนะคะ
อืม
10 เมคอัพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่นะคะที่เขาว่ามัน
ติดแน่นทนนานนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันเลย
สารพัด
วิธีใช้นะคะสาวๆเขย่าก่อนให้อนุพันธ์วิตามินซี oil นะคะ มันเข้ากับเนื้อโฟมด้านในนะคะ แล้วก็ บีบออกมาค่ะ บีบบนหน้าพี่ต่ายเลยดีไหม
ได้
โอเค มันจะเป็นฟองแบบนี้นะคะ พี่ต่ายนวดเลยค่ะ นวดวนเบาๆนะคะ ทั่วผิวหน้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ภายในไม่เกิน 2 นาทีนะคะคราบเมคอัพทั้งหลายแหล่ที่กันน้ำ waterproof ทั้งหลายแหล่นะคะ มันจะค่อยๆหลุดลอกออกไปโดย มูสโฟมตัวนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะช่วยลดขั้นตอนและ แอมเนี่ยกว่าจะใช้รีมูเวอร์เช็ดคราบเครื่องสำอางออกแต่ละครั้งนะคะ
อื้อหือมาก
กว่าจะล้างหน้ากว่าจะ รวมสิริเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้น
ขออีกสักนิด
ได้ค่ะ ใช้ได้เลย เพราะว่าวันนี้พี่บอกแล้วพี่ต่ายแต่งหน้าจัดเต็มจริงๆนะคะ สังเกตไหมคะว่าคราบ รีมูเวอร์คราบเครื่องสำอางทั้งหลายแหล่มันจะ ออกมาเป็นคราบสีดำๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟองน้ำนะคะ เช็ดย้อนรูขุมขนให้ทั่วผิวหน้า นอกจากสลายคราบเมคอัพทั้ง10ตัวที่แบบกันน้ำได้ทนนานสุดๆแล้วยังบำรุงไปในตัวด้วย คนที่เป็นสิวก็ใช้ได้นะคะ มันจะทำให้หัวสิวแห้ง และต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ เป็นไงคะ พี่ต่ายหน้าสดจริงๆ
แอมเอากล้องมาใกล้ๆก็ได้ค่ะ
คือเจ้าของแบรนด์อายุจะ50แล้วนะคะ แต่ผิวหน้าขนาดนี้คือแบบเป๊ะเวอร์มากอ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆ ขอดูฟองน้ำหน่อยค่ะพี่ต่าย สกปรกมากไหม
น
สีุ่ดๆนะคะ คราบพวกนี้แหละที่มันก่อให้เกิดปัญหาผิวของเรามากมาย
สิวฝ้า
สิวฝ้ากระริ้วรอยใช
อุดตันสิ่วนะคะ
คือถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดจริงๆ แล้วเป็นคนขี้เกียจเนี่ยนะคะ แอมแนะนำเลยมูสโฟมตัวนี้นะคะ มัน cover จริงๆ แค่นี้ เช็ดออกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวาย สุดยอดมาก มูสโฟมวิตามินซีพลัสของเรา
เห็นไหมคะ เนี่ยแหละต่าย love มันมากเลยเพราะว่าต่ายเป็นคนขี้เกียจมากๆแล้วก็บางทีแบบต่ายใช้กันแดดตัวเนี้ยค่ะที่เป็นนางเอกของ KathyGold ที่เราใช้ทาแทนแป้งนะคะไม่หนักหน้าไม่เยิ้มไม่มันเหงื่อออกหน้าเด้งทั้งวันลูกค้าชอบถามว่าพี่ต่ายอุดตันไหมคะตัวนี้เหมาะคือจริงๆอ่ะทำความสะอาดอะค่ะถ้าถึงอะมันไม่เป็นไรอยู่แล้วขนาดใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะหน้าก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ
ไม่ใช้แป้งนะคะ
เห็นไหมคะ แต่ไม่ได้ทาแป้งนะคะ
นี่ขนาดไม่ทาแป้งนะ
แล้วก็พอเราทำความสะอาดด้วยแค่โฟมวิตามินซีพลัสก็
ใสอ่ะ
โอเคไหมเมื่อกี้เป็นยังไง เดี๋ยวให้ทำรูปเปรียบเทียบให้ดู
ค่ะ แล้วถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ อนุพันธ์วิตามินซี oil เนี่ย
ขอทิชชู่นิด
มันจะช่วย ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ คือใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเหมือนกับเราทาครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเลยนะคะ ตัวนี้ cover เลยจบ ครบในกระปุกเดียวนะคะ
ค่ะ
มูสโฟมวิตามินซีพลัสของ KathyGold ค่ะ
ค่ะ ราคานะคะถูกมาก ไซส์ 50 ml 390 บาท
390
ไซส์ 100 ml
690 ค่ะ
690 บาทนะคะ ใช้ดีนะคะ เหมาะกับทุกบ้านนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ ที่เพิ่งเริ่มเติบโตเป็นสาวเนี่ยค่ะ ก็เริ่มใช้ได้นะคะ แค่นี้เขาดูแลหน้าโดยที่แบบไม่ต้องจัดเต็มเหมือนผู้ใหญ่เขาก็สามารถดูแลได้นะคะ สาวขี้เกียจอย่างต่ายก็เหมาะค่ะ
ไปไหนก็พกพาได้ง่ายมากนะคะ
ได้ ติดต่อทาง inbox ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ตามที่น้องๆแชร์ไปนะคะ คนไหนแชร์ไปสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนท่านนั้นเลยนะคะ ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากจะซื้อไปทดลองใช้ยินดีนะคะ วันนี้
มีแจกไหมคะ
มีแจกสิคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักของ
เคที่โก
KathyGold ได้อย่างไร ใครกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์นะคะขั้นตอนแล้วก็บอกว่าข้อดีของมันนะคะ 5 ประการคืออะไรบ้างนะคะ ตอบได้ตรงใจที่เราพูดไปเมื่อกี้ลองรีวิวเปิดดูนะคะ
ที่เราพูดไปเมื่อกี้
รับไปเลย 5 รางวัล
เลิศมากค่ะ
เลิศไหมคะ ถ้าตอบถูกใจนะคะของเทรนเนอร์กับแอมเลือก 2 นะคะปายเลือก 3 พรุ่งนี้จะมาอัดคลิปว่าใครได้บ้าง ดูซิว่าใครตอบถูกใจ 5 รางวัล5 ข้อ 5 ข้อที่มันเป็นข้อดีที่ใช้แล้วได้อะไรไปบ้างนะคะ ตอบถูกใจเจ้าของแบรนด์กับเทรนเนอร์รับไปเลยค่ะ วันนี้ bye bye นะคะ
5 รางวัล บ๊ายบายค่ะ
bye bye ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ